สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ Ciao a tutti, buon anno a tutti. ก่อนอื่นนะคะ จินนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆสะใภ้อิตาเลียนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่สนใจวิดีโอการแชร์ประสบการณ์สอบพูดภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง เพื่อการขอสัญชาตินะคะ ที่จินนี่ไปสอบมานะคะ จินนี่ก็หวังว่าวิดีโอการแชร์ประสบการณ์สอบภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง เพื่อการขอสัญชาติอิตาเลียนนะคะ ของจินนี่นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบวัดระดับภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง นะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจนะคะ เพื่อที่จะลงสนามสอบจริงกันนะคะ เพื่อว่าจะได้ยื่นขอสัญชาติกันนะคะ การที่เราอยู่ต่างแดนนะคะทางด้านมีทักษะความรู้ทางด้านภาษาของประเทศนั้นๆนะคะ คือพูดง่ายๆค่ะ สามารถพูดภาษาบ้านเขาได้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ ไม่ว่าจะมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราจะต้องสื่อสารกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าพี่ๆสะใภ้ท่านไหนที่มีลูกนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องสื่อสารกับลูกเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ นอกจากประโยชน์นะคะในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วนะคะ การมีความสามารถในการพูดภาษาในต่างประเทศได้นะคะ ยังช่วยเพิ่มโอกาสนะคะในการทำงานให้กับเราด้วยนะคะเอ่ออย่างเช่นเราพูดภาษาอิตาเลียนได้ในระดับ บี หนึ่ง หรือ บี สอง นะคะ เราก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้เรานะคะในการสมัครเข้าทำงานในบริษัทของอิตาลีนะคะ หรือเอ่อการสมัครเรียนนะคะ ในมหาลัยใน อิตาลีนะคะ ก็ต้องใช้ระดับความรู้ภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง หรือว่า บี สอง ขึ้นไปนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ นอกจากการเพิ่มโอกาสนะคะ ในการทำงานของเรานะคะ ก็ยังที่จะได้ รับสิทธิ์นะคะ ในการเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆ เช่นประเทศอิตาลีนะคะ ก็คือการให้โอกาสแล้วก็ให้สิทธิ์นะคะของคู่สมรสชาวอิตาเลียนนะคะ ที่แต่งงานแล้วนะคะ ต้องการที่จะขอสัญชาตินะคะ ก็คือให้สิทธิ์ในการยื่นขอสัญชาติ การมีให้สิทธิ์ในการมีสัญชาติอิตาเลียนด้วยนะคะ ซึ่งตามกฎหมายนะคะ อย่างที่จินนี่บอกก็คือจะต้องมีการใช้ใบรับรองภาษาอิตาเลียนนะคะ แต่ว่าเราก็ฝึกฝนนะคะ แล้วก็สอบพูดไปไม่เสียหลายค่ะ แถมได้ยื่นขอสัญชาติอิตาเลียนด้วยนะคะ ฉะนั้นเรามีสิทธิ์นะคะ ก็ควรที่ต้องใช้สิทธิ์นั้นค่ะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะ ก็เราก็มาถึง episode ที่ สี่ กันแล้วนะคะ ของ Journey Italiano บี หนึ่ง นะคะ สำหรับการยื่นขอสัญชาตินะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะเพิ่งเข้ามาดูนะคะ จินนี่ก็ลิงก์ episode ทั้งสาม episode ก่อนหน้านี้นะคะ ไว้ใน description box นะคะ ซึ่งจินนี่ต้องบอกว่าทั้งสาม episode ที่จินนี่ทำมาแชร์นะคะ มีความสำคัญเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่ episode แรกเลยนะคะ episode ที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องว่าทำไมจินนี่จะต้องสอบภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง นะคะ episode ที่สองนะคะ ก็จะเป็นการแชร์เรื่องของจุดประสงค์ของข้อสอบพูดค่ะว่าพูดยังไงพูดให้รู้จุดนะคะ แล้วก็ไปถูกจุดเราก็จะสอบผ่านค่ะ ส่วน episode ที่สามนะคะ ก็จินนี่แชร์เรื่องของสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ที่จะถูกยกมาเป็นคำถามในข้อสอบพูดนะคะ ถ้าเรารู้ว่าลักษณะข้อสอบคำถามนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะคะ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก่อน เราก็พูดได้ถูกเรื่องแล้วเราก็พูดได้ถูกทางค่ะ มาเข้าเรื่องนะคะใน episode ที่สี่นี้กันเลยนะคะ ซึ่งจินนี่คิดว่านะคะเป็นตอนที่ทุกคนรอนะคะ เพราะว่าจินนี่เกริ่นมาตั้งแต่ episode แรกๆเลยนะคะ เรื่องของลักษณะของข้อสอบพูดนะคะ ภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง ที่จินนี่ไปสอบมานะคะ เป็นของใบประกาศพรีด้านะคะ ซึ่งจินนี่บอกไปแล้วว่าจินนี่ไปทำการสอบพูดมา ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ หลายๆคนก็คงแบบว่าอยากรู้ว่า เอ๊ะ ข้อสอบพูด สิบห้า นาทีเนี้ยมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ที่จินนี่เกริ่นตั้งแต่แรกนะคะว่าเป็นการสอบพูดที่ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเวลา สิบห้า นาทีนี้นะคะ จะเป็นเวลาทั้งหมดที่เรานั่งทดสอบอยู่ในห้องที่มีการทดสอบนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ จินนี่จะมาบอกในคลิปนี้ค่ะว่าใน สิบห้า นาทีนั้นเวลาที่เราจะต้องพูดจริงๆนะคะ ในการสอบนั้น เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่กันแน่ค่ะ เอ๊ะ ยังไงนะคะ เริ่มงงว่าเวลาสอบทั้งหมด สิบห้า นาทีแล้วจินนี่บอกว่า เอ๊ะ แล้วสอบพูดจริงใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกันเลยค่ะ ในข้อสอบพูดนะคะ ภาษาอิตาเลียน La Prova Orale นะคะ ของ Prida นะคะ จะแบ่งการทดสอบออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ และเวลาในการทดสอบทั้งหมดนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ จะเริ่มนับนะคะ จะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ส่วนที่หนึ่งต่อเนื่องกันไปถึงส่วนที่สองและส่วนที่สามนะคะ ซึ่งในแต่ละส่วนนะคะ จะใช้เวลาในการทดสอบพูดจริงเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมเวลาแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งสามส่วนนี้นะคะ จะเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ แต่เอ๊ะพอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะว่าเวลาสอบนะคะในแต่ละส่วนแค่ สามถึงสี่ นาทีเองนะคะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสั้นมากสั้นไปหรือเปล่านะคะแบบนี้นะคะจะเรานะคะจะต้องพูดให้ไวพูดให้เร็วให้ทันเวลาหรือเปล่านะคะสำหรับสำหรับคำถามนี้นะคะในความคิดของจินนี่นะคะแล้วก็เท่าที่อ่านจุดประสงค์นะคะของข้อสอบพูดภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง นะคะแล้วก็ตามที่จินนี่ติวกับคุณครู ที่สอนติวข้อสอบนะคะแล้วก็จินนี่ใช้ประสบการณ์ความคิดนี้จริงๆในการสอบนะคะก็คือการพูดภาษาอิตาเลียนนะคะในระดับ บี หนึ่ง นะคะเรายังไม่ได้เน้นค่ะว่าเราจะต้องพูดเร็วพูดไวพูดคล่องไวปรือนะคะเพราะว่าการพูดภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง นะคะ ยังไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องพูดไวค่ะแต่การพูดภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง นะคะเน้นให้ความสำคัญที่ว่าเราควรที่จะต้องพูดสื่อสารให้ถูกต้องแล้วก็พูดให้รู้เรื่องค่ะ ถูกต้องแล้วก็พูดให้รู้เรื่องเป็นยังไงนะคะพูดให้ถูกต้องแล้วก็สื่อสารให้รู้เรื่องก็คือการพูดให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง นะคะและก็ควรมีคลังคำศัพท์นะคะเพียงพอในระดับ บี หนึ่ง ด้วยเช่นกันค่ะการพูดสื่อสารโต้ตอบได้อย่างรู้เรื่องนะคะรู้เรื่องในที่นี้ต้องรู้เรื่องทั้งคนพูดนะคะแล้วก็คนฟังค่ะเราเป็นคนพูดเราก็ต้องสื่อสารให้คนที่ฟังเข้าใจเรานะคะว่าเราต้องการ สื่อสารว่าอะไรนะคะส่วนเราในฐานะคนฟังนะคะเมื่อเราฟังนะคะชาวอิตาเลียนพูดนะคะในระดับ บี หนึ่ง นะคะเราก็ต้องมีความสามารถที่เราจะต้องฟังนะคะว่าเขาพูดหมายถึงอะไรนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะตอบกลับไปได้นะคะเป็นการคุยกันรู้เรื่องทั้งสองฝ่ายทั้งคนพูดและก็คนฟังค่ะ นี้นะคะก็คือเหมือนตามจุดประสงค์ที่จินนี่แชร์ไปใน episode ที่สองนะคะว่าเราจะต้องสามารถที่จะสร้างประโยคแบบเรียบง่ายเข้าใจได้ง่ายๆนะคะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นโต้ตอบได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะคะโดยประโยคนั้นนะคะเป็นประโยคที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ในระดับภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง ค่ะการทดสอบพูดภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง นะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องพูดไวพูดเร็วพูดคล่องไวปรือนะคะแต่ในขณะที่เราพูดจริงนะคะในเวลาที่จินนี่บอกก็คือ ส่วนละประมาณ สามถึงสี่ นาทีนั้นนะคะก็ไม่ใช่ว่าเราจะพูดช้าเกินไปแบบว่า พูดไปนึกคำไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนที่จินนี่เน้นย้ำค่ะว่าความสามารถในการพูดภาษาอิตาเลียนระดับ บี หนึ่ง นะคะ เน้นว่าเราต้องสามารถสร้างประโยคในแบบเรียบง่าย แล้วก็สื่อสารได้อย่างเข้าใจง่ายๆนะคะ มีโครงสร้างประโยคตามหลักไวยากรณ์ บี หนึ่ง ที่ถูกต้องและก็มีคลังคำศัพท์ที่เพียงพอสำหรับการสื่อสารในระดับ บี หนึ่ง ค่ะฉะนั้นนะคะในการทดสอบพูดภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง ในช่วงเวลา สามถึงสี่ นาทีในการทดสอบพูดนะคะ เรานะคะไม่ควรที่จะใช้เวลา สามถึงสี่ นาทีนั้นนะคะที่มีค่ามากนะคะ หมดไปกับการนึกคำไปทีละคำทีละคำนะคะ เรานะคะควรที่จะฟังคำถามนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ รู้สถานการณ์นะคะ รู้รูปแบบประโยคนะคะ รู้ไวยากรณ์นะคะว่า ในสถานการณ์ที่เป็นคำถามนะคะ เราควรทราบว่าเราควรจะต้องโต้ตอบหรือตอบสื่อสารในลักษณะรูปแบบไวยากรณ์แบบไหนนะคะ เช่นคำถามเป็นในรูปของประโยคในปัจจุบันนะคะ เราก็ต้องตอบเป็นในรูปของปัจจุบัน คำถามเป็นประโยคในรูปของอดีต เราก็ต้องใช้ ประโยครูปแบบอดีตนะคะ passato prossimo แล้วก็ imperfetto นะคะ หรือว่า ถ้าเป็นประโยคสถานการณ์นะคะ ในเรื่องของการขอร้องนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องสื่อสารออกมาในรูปแบบของประโยคของการขอร้องหรือการออกคำสั่งนะคะ ก็คือการใช้ il condizionale นะคะ เหมือนกับตัวอย่างใน อี พี ที่สามของจินนี่นะคะ ที่จินนี่นำตัวอย่างนะคะ สถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ ที่อาจจะถูกหยิบยกมาเป็นคำถามในข้อสอบพูดค่ะ ฉะนั้นเน้นย้ำนะคะว่าใน สามถึงสี่ นาทีที่มีค่านั้น เราไม่ควรที่จะใช้เวลานั้นนะคะ หมดไปกับการนึกคำทีละคำ พูดช้าได้ แต่ว่าไม่ใช่นึกนานนะคะ กลายเป็นว่า สาม นาทีนั้นเราไม่ได้สื่อสารอะไรเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จินนี่ขอยกตัวอย่างสถานการณ์ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ สถานการณ์ง่ายๆ เช่นอะไรบ้างนะคะ แล้วลักษณะประโยคนะคะ ยังไงบ้างที่เราควรที่เราควรที่จะต้องมีความสามารถในการสื่อสารได้แล้วนะคะ ในระดับ บี หนึ่ง นะคะ อันนี้จินนี่จะขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราไปร้านขายยาทั่วไปนะคะ เราจะไปซื้อยาโดยที่ไม่ต้องใช้ใบ จ่ายยาของหมอประจำบ้านของเรานะคะ เช่นอาการปวดหัว ปวดท้องนะคะปวดท้องโรคกระเพาะยาลดกรด เราต้องการไปซื้อ ยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดทั่วไปนะคะ หรือว่ายาลดกรดอย่างนี้นะคะ เรานะคะจะต้องสามารถบอกเภสัชกรนะคะ ถึงอาการเบื้องต้นของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ ต้องการซื้อยาแก้ปวดหัวนะคะ ในรูปประโยคง่ายๆนะคะ เช่นบอกว่า Ho mal di testa vorrei comprare la medicina แล้วก็ เภสัชกรนะคะ ก็อาจจะถามเรากลับมาว่าอาการเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะ Come ti senti? Come si sente? เราก็ควรที่จะต้องเออมีความสามารถในการที่ จะสื่อสารบอกความต้องการของเราให้กับเภสัชกรได้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเราบอกว่าเราปวดหัวเราขอซื้อยานะคะ การโต้ตอบง่ายๆนะคะ หลังจากที่เภสัชกรถามว่า come si sente นะคะ เราก็อาจจะบอกว่า ho mal di testa tanto ieri avevo mal di testa e anche mal agli occhi ieri notte non sono riuscita dormire อย่างนี้นะคะ ก็คือบอกว่าฉันปวดหัวมากเลย แล้วก็ปวดตาด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ฉันนอนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ การบอกความต้องการหรือการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ในสถานการณ์ทั่วไป เช่น การไปจ่ายตลาดนะคะ หรือการไปช้อปปิ้งค่ะ จินนี่ขอยกตัวอย่างสถานการณ์ว่าเราไปซื้อชุดมาใหม่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ไม่ได้นะคะ เราต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะสื่อสารว่ายังไงนะคะ ในประโยคที่สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะคะ เช่น Ho comprato questa gonna. Ho trovato che è troppo piccola per me. Potrei cambiarla? O หรือว่า vorrei cambiarla นะคะ ก็คือบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันซื้อกระโปรงมานะ แต่ว่าใส่แล้วมันเล็กไปสำหรับฉันน่ะ ฉันต้องการที่จะเปลี่ยน นะคะ หรือว่าฉัน ฉันสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะ หรือสถานการณ์ตัวอย่างต่อไปนะคะ การแจ้งปัญหานะคะ การร้องเรียน หรือการแก้ปัญหาง่ายๆนะคะ เช่น ปัญหาเสียงรบกวน มีปัญหากับเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะ หรือว่าการอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยกัน อย่างเช่นนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมีการบอกปัญหากับเพื่อนยังไงนะคะ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยช่วยเบาเสียงหน่อยนะคะ เช่นเรื่องปัญหาในการปิดประตูเสียงดังนะคะ ว่าเพื่อนปิดประตูนะคะ กลับบ้านดึกทุกวัน แล้วก็ปิดประตูเสียงดังทุกวันนะคะ เราตื่นตกใจมาก ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ เราทนไม่ไหวละ เราจะบอกเพื่อนยังไงนะคะ ไม่ให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ Ginny quando ritorni a casa durante notte, potresti gentilmente fare attenzione quando chiudi la porta, perché tu la sbatti sempre e mi sveglio improvvisamente. เห็นไหมคะว่าเป็นประโยคที่เรียบง่ายนะคะ สั้นๆได้ใจความแล้วก็ไม่มีความซับซ้อนอะไรมากด้วยนะคะ ใช้ grammar ตามสถานการณ์นะคะ เป็นปัจจุบันก็ใช้ presente เป็นอดีตก็ใช้ passato prossimo นะคะ หรือ imperfetto หรือว่าเป็นประโยคขอร้องประโยคออกคำสั่งนะคะ เมื่อเราฟังเข้าใจนะคะ รู้ว่าเป็นสถานการณ์แบบไหน เราก็ตอบกลับไปในสถานการณ์ในรูปแบบประโยคที่ถูกต้องนะคะ สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างเข้าใจค่ะ แล้วก็ใช้คำศัพท์นะคะ ในคลังศัพท์ที่มีเพียงพอสำหรับ ภาษาอิตาเลียนในระดับ บี หนึ่ง ด้วยค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูรายละเอียดของข้อสอบในแต่ละส่วนกันนะคะ ที่จินนี่บอกว่าในเวลา สิบห้า นาทีนะคะ มีทั้งหมด สาม ส่วนนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันค่ะว่าในแต่ละส่วนเป็นยังไงค่ะ
Italiano vero.